สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาต่อกันให้จบนะคะสำหรับคลิปใส่หูตัวดีนะคะ
กดพิมพ์
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปด้วยนะคะ
เบิ่งตอนนั้นมันตอนที่เราได้ตอนเรียนอยู่
อันนี้เราก็จะสอดเก็บลงไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรง ด้านข้างนะคะสองเส้นที่อยู่ริมด้านข้าง เราจะล็อกเส้นไว้ด้วยนะคะ เราจะมีจุดที่เราล็อกเส้นไว้ด้วย ตัวนี้ถ้าเราสอดเก็บยากเราต้องเก็บปลายเส้นให้โค้งๆนิดนึงนะคะ
หลาหนึ่งพอดีก็ได้
อันนี้จะเป็นคลิปที่2นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ที่เราทำกันค้างไว้เนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้ว หลายนาทีมากเลยนะคะ จะทำให้การ
หลาหนึ่งกับ 35 เส้นเนาะ
โหลดล่าช้านะคะ ก็เลยแบ่งเป็น2คลิปนะคะ คลิปนี้ก็ มาลงให้แล้วนะคะค่อนข้างที่จะลง
บ่เอาซ้ำนั่นละล้านหนึ่งหันละสองใบ
ช่วงวันเวลาห่างกันนิดนึงนะทุกคน
เส้นใบเดียว ล้าละใบล้าละใบไปโลด
นี่
แม่ก็ลองใส่เบิ่งว่า
นะคะ เราก็จะสอดเก็บลงไปแบบนี้เลยนะคะ
มันพอดีบ่ถ้ามันยาวโพดก็
จากนั้นก็จะทำการตัดเส้นนะคะ
จังค่อยลดลง
ดึงนะคะ จะมีล็อกด้านข้างไว้2เส้น นี่ อันนี้คือเราจะใช้ตัวช่วยนะคะ คือเราจะใช้ไขควงเล็กๆในการช่วยนะคะ การใส่หูตัวดีนะคะ จะมีการใส่หลายวิธีนะคะ
อีแม่สินอนอยู่บ่มื้อแลง
ก็คือตัวนี้จะใส่อยู่ด้านนอกนะคะคือเก็บเหมือนเก็บขอบตะกร้าเราด้านนอกเลยนะคะ
หรือว่ากินข้าวไปกินข้าวซื่อๆ
อันนี้คือวิธีที่1นะคะ วิธีที่2ก็คืออาจจะเอาหูพลาสติกตัวดีค่ะ ไปไว้ด้านในนะคะ เหมือนเส้น ตัวที่อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เขาจะเห็นหูนะคะ ยังเหลือที่แบบว่าเห็นหูเป็นตัวดีอยู่นะคะ อยู่ด้านในนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเราเก็บมิดเลยนะคะ หูของตัวดีก็คือจะไปอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างเส้นที่เราเก็บขอบตะกร้านะคะ ก็จะทำให้ไม่เห็นฐานของหูตัวดีเนาะ ไม่เห็นเยอะ แต่ถ้าเราเก็บด้านในก็จะเก็บง่ายแล้วก็จะเห็นหูตัวดีว่าเขาอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำอีกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันนะคะ จะพามาทำวิธีการใส่หูตัวดีอีกหนึ่งวิธีนะคะ จะเป็นวิธีที่จะอยู่ด้านในนะคะ สอดเก็บไม่เยอะนะคะ ประมาณ4เส้นเองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไล่เก็บนะคะ ด้านข้างไปเรื่อยๆนะคะ คือเส้นแรกนะคะ เส้นแรกของตัว เส้นพลาสติกนะคะ ก็เก็บธรรมดาเหมือนที่เราเก็บขอบตะกร้าเลยนะคะ ด้านข้าง เนาะ ส่วนด้าน หน้ากับด้านหลังด้านยาวสองฝั่งเราก็จะใส่เป็นหูตัวดีนะคะ เราก็จะใส่สอดเก็บลงไปแบบนี้นะคะ นี่ สอดเก็บลงไปแล้วก็เอาเส้นพลาสติกนะคะ เส้นแรกปกติเราขอบ ตะกร้าเราก็จะใช้เส้นพลาสติก2เส้นนะคะ ในการเก็บขอบตะกร้าใช่ไหม คือเส้นแรกเราก็จะสอดเก็บนะคะ สอดเข้าไปตามช่องที่เราเก็บลงมารอบแรกนะคะ ก็จะสอดเก็บไป พอเส้นที่2เราก็จะ ทับเส้นที่เราสอด รอบแรก แล้วก็เก็บของรอบ2ลงมานั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเส้นแรกกับเส้น2ทุกคนงงไหมถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะคะ ว่าจะทำยังไงเนาะ แต่ถ้าเป็นที่แบบว่า เคยทำมาก่อนแล้วเคยใส่หูหลายๆแบบนะคะ ก็จะ เข้าใจนะคะ ก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดนะคะ นี่คือเส้นรอบแรกที่เราเก็บลงมานะคะ ก็ถ้าใครอยากใส่หูตัวนี้นะคะ ต้องสานพื้นฐานแล้วก็เก็บขอบพื้นฐานให้เป็นก่อนนะคะ ถึงค่อยจะมาใส่หูตัวดีเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนและสับสนนิดนึงนะคะ เราก็
อยากได้บรรยากาศแบบนี้
ใส่ได้นะคะ ทำได้สอนได้แต่ว่าการวิธีอธิบายก็จะ
มันอยากได้ไง มันอยากให้
อธิบายให้
นี่เซ็ตปากให้
เข้าใจยาก <laughs> ไหมก็ไม่รู้นะคะ นิดนึง อันนี้คือตอนแรกเราล็อกลงไปแล้วนะคะ ล็อกด้านข้างลงไปแล้ว แต่ทีนี้คือมันไม่ได้นะคะ
อืม
เราต้องเก็บเส้นนะคะ ทั้งหมดที่เหลือนะคะ ลงมาก่อนนะคะ ถ้าเราล็อกไว้นะคะ ตอนที่เรายังไม่เก็บลงมาทั้งหมดเลยนะคะ มันจะทำให้การสอดเก็บเนี่ยยากนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นแรกนะคะ จะอยู่ล็อกเดียวกันเลยนะคะ กับหูของตัวดีนะคะ แล้วก็เส้นที่2นะคะ จะทับอยู่ด้านนอกอีก แล้วก็เส้นที่เรายังไม่เก็บอะค่ะ พับสอดลงมา อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดเก็บ ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องใช้ ตัวช่วยนะคะ ใช้ เหล็กใช้อะไรช่วยในการสอดเก็บเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ เส้นที่2นะคะ ที่เก็บอยู่รอบนอกนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ดึงลงมาเลยนะคะ ให้แน่นเลย เพราะว่าด้านนี้เราก็สอดเก็บไปแล้ว1เส้นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ ล็อกได้เลยปกตินะคะ ไม่มีปัญหา นี่ จากนั้นนะคะ ช่วงที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็ไล่เก็บนะคะ ไล่สอดเก็บลงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ เพราะว่าหูบัวเขาจะมีความหนานะทุกคน มีความหนาแล้วก็ทำให้เราสอดเก็บ ยากนะคะ เพราะว่าเส้นเรามันจะต้องชิดกันเนาะ แล้วก็หูตัวดีมันก็จะมีความหนาด้วย มันก็จะ ทำให้เราสอดเก็บ ยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากเกินความสามารถแล้วก็หาตัวช่วยได้นะคะ นี่ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็งัดขึ้นมาดึงขึ้นมาแบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสั่งซื้ออุปกรณ์นะคะ อยากได้อุปกรณ์ในการสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูตัวดีหรือเส้นพลาสติกสายยางในการทำหูกระเป๋านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 093-053-2316 ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนานะคะ แต่ว่าถ้าใครทักมาแล้วเรายังไม่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันไม่เด้งนะทุกคน มันไปเข้าไปอยู่ในสแปมอะไรก็ไม่รู้ นะคะ เราก็เข้าดูอยู่เรื่อยนะคะ บางวันก็ลืมเนาะ เข้าหลายแอปพลิเคชันก็ค่อนข้างที่จะลืมว่ามันเข้าไปอยู่ในสแปมกันเยอะนะคะสำหรับใครที่ทักมาทาง Facebook นะคะ ทาง Messenger นั่นเองนะคะ ถ้าเรายังไม่เป็นเพื่อนกันนะคะ ยังไม่รับเพื่อนกันก็คือมันจะไปซ่อนนะคะ ข้อความกล่องข้อความเขาจะไปซ่อนไว้ ก็จะทำให้เราไม่เห็น แชทที่ลูกค้าทักมา ก็จะค่อนข้างที่จะตอบช้า เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเข้าไปดูอยู่ประมาณ 3 รอบ 4 รอบนะคะ ก็จะช้าต่อความต้องการของลูกค้าไปนิดหนึ่งนะคะ เราจะหาทางแก้ไขอีกทีหนึ่ง นะคะ ค่อนข้างที่จะได้ตอบช้ากว่าปกตินะ ถ้าทักเข้ามาทาง Messenger แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะช้านิดหนึ่งนะคะ จากนั้นก็สอดนะคะ เก็บมาเรื่อยๆนะคะ ด้านข้างแบบนี้นะคะ เราจะล็อกไว้ นี่ ก็จะแน่นนะคะ ทำให้เส้นเขาไม่หลุดไม่ไหลออกไปเรื่อยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะ เส้นก็จะไหลขึ้นด้านบนเรื่อยๆนะคะ สอดแล้วก็เก็บลงมาเลยตามคลิปเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งตะกร้าสานก็มีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกไม้ระบายติดสำหรับตกแต่ง แล้วก็จะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะคะ กระดุมติดกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาก็มี ตอนนี้มีมาใหม่แล้วนะคะ 2 แบบ 2 ไซส์ 2 ลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูกระเป๋านะคะ หูกระเป๋าก็จะมีหูตัวดีสายยางทำหูกระเป๋าสายเปีย3 สายเปีย4 ตัวนี้จะเป็นเส้นพลาสติกในการเปียนะคะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ ระบุสีได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเปีย3 40 เซน 50 เซน 60 เซนสั่งได้ เปีย4สอดสายยางนะคะ 30 40 50 60 เซนสั่งได้เลยนะคะ แล้วแต่ขนาดที่ลูกค้า สั่งมานะคะ ระบุมาได้เลยว่าต้องการไซส์ไหนยาวเท่าไหร่อะไรยังไงสีไหนบ้างนะคะ แจ้งได้ แล้วก็หูก็จะมีหูบัวด้วยนะคะ หูบัวขนาด 40 เซน 50 เซนนะคะ หูแฟชั่นด้วยนะคะ หูชุดแฟชั่น เราเรียกว่าหูแฟชั่น ตัวนี้จะเป็นหูที่มีห่วงนะคะ พับลงได้นะคะ ถ้าเป็นหูบัวนะคะ หูบัวเขาจะตั้งไว้เลยนะคะ ก็คือตอกหมุดใส่แล้วก็จะตั้งแนวตั้งไว้เลยนะคะ เก็บด้านหน้าเสร็จแล้วก็จะมาเก็บด้านข้างนะคะ มัวแต่ไปขายของกันก่อนนะคะ นี่ก็จะไม่เก็บด้านข้างกันนะคะ ถ้าเส้นไหนเราสอดเก็บยากแล้วก็เราก็จะใช้กรรไกรในการ เก็บปลายเส้นนะคะ ให้เขาแบบว่า มีความโค้งๆนิดนึงนะคะ ถ้าเส้นไหนสอดไม่ได้จริงๆนะคะ เราก็จะใช้ ไขควงของเรานะคะ ไขควงเล็กๆนะคะ ในการจิ้มขึ้นมา ถ้าใครไม่มีไขควงเหรอ ใช้เป็นอะไรได้แทนอะ นึกไม่ออกเหมือนกันนะทุกคน นึกไม่ออกเลยนะใช้เป็นเหล็กหรือเป็นอะไรที่มันเป็นแบบว่า แบนๆนิดหนึ่งนะคะปลาย เขาจะเป็นแบนนิดนึงนะคะก็จะสอดเก็บง่ายกว่าด้านข้างเราก็จะเก็บแบบนี้เลยนะคะด้านข้างเพราะว่าเราใช้2เส้นในการเก็บขอบตะกร้าแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ สำหรับเส้นพลาสติกนะคะใครที่อยากสั่งซื้อนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0930532316 นะคะติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราสอดเก็บแล้วนะคะหมดทุกอย่าง เราก็จะมาทำการตัดนะคะตัดปลายเส้นเพื่อเก็บซ่อนปลายเส้นให้เขาเรียบร้อยมิดชิดนั่นเองนะคะนี่
นี่แผ่นสกอตเทปหน่อยพิมพ์ไปเอาสกอตเทปมาให้ยายมาลูก พิมพ์ อยู่หลังกล่องค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ
จังหวะเดี๋ยวให้พิมพ์ซื้อออกมา สกอตเทปอ่ะ ที่อยู่หลังกล่องอ่ะ สกอตเทปหน่อยลูกอยู่หลังกล่อง
แล้วมาชมกันนะคะว่า
อยู่ติดกำแพง นี่แม่แนมไปยังเห็นเลยนี่
คลิปหน้าเราจะพาทำตัวไหนพาทำอะไรหรือจะพามาอัปเดตสีของเส้นพลาสติกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้แล้วกันนะคะ
นั่นแหละเอาไปให้ยาย ถือไป หมวนมันอยู่ใส่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเส้นพลาสติกสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
ต้องซื้อหมวนแน่นอน
บางทีของลงปุ๊บโดนสั่งจองไปหมดนะคะเคลียร์ของสั่งจองนะคะก็หมดแล้วนะคะก็เลยไม่เหลือที่จะแบบให้ทุกคนได้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของบางรอบเนาะ
เอาตั้งไว้หันละลูก
บางรอบนะคะ นี่หลังจากที่เราสอดเก็บปลายเส้นนะคะเราก็จะมาบีบก้นนะคะพับไปตามร่องของเส้นพลาสติกแบบนี้เลยนะคะก็จะทำให้เขาเป็นทรงเหลี่ยมที่สวยงามน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ สวยงามไหมล่ะคะนี่เส้นพลาสติกสานตะกร้านะคะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาด้วยหูตัวดีนะคะจากปกติขายใบละ35 บาท นะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ